มาทำขนมปังกันนะครับ ขนมปังตัวนี้เป็นขนมปังสไตล์อิตาเลียนครับ เป็นขนมปังพื้นฐานง่ายๆที่ทุกครัวเรือนนะครับ คุณแม่บ้านในประเทศอิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าทำเป็นกันหมดนะครับ ขนมปังตัวนี้มีชื่อว่าโฟคาเซียนะครับ เป็นขนมปังน้ำมันมะกอกนะครับ โฟคาเซียในช่วงเทศกาลทานเจเราทานได้นะครับ ไม่มีส่วนประกอบของไข่ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เราใช้น้ำอุ่นนะฮะ อย่าร้อนมากเกินไปนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับผม แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ พักไว้ประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีนะครับ ให้ มีลักษณะเป็นฟองเล็กๆนะครับที่ผิวหน้าครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะ ค่อยๆเตรียมส่วนประกอบของ ตัวแป้งนะครับ เรามีแป้งอเนกประสงค์ครับ ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ มีเกลือครับ ใส่ลงไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้นะฮะเราจะใช้เครื่องช่วย ซึ่งปกติแล้ว เวลาเครื่องผสมอาหารของเราเนี่ยเขาจะมีหัวตีหลายแบบนะครับสำหรับในการนวดเนี่ยฮะเราต้องใช้หัวตีตะขอนะครับ หัวตีตะขอก็จะเทียบเท่ากับว่าเรานวดด้วยมือนะครับ และเพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับโฟคาเซียของเรานะครับ ผมจะใส่มะกอกดำลงไปด้วยนะครับ มะกอกดำนะครับ เราก็จะหั่นเป็นแว่นเล็กๆครับ ตีให้เกลือกระจายทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับ ส่วนประกอบของยีสต์นะครับ ที่เมื่อกี้เราใส่ลงไปในน้ำอุ่น เราใส่ลงไปได้เลยครับ ในช่วงต้นๆนะครับ ส่วนประกอบอาจจะดูเหลวนิดนึงนะครับ แต่พอเรานวดไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ตัวแป้งจะค่อยๆรวมตัวกันดีขึ้นครับ พอหนืดขึ้นแล้วเราใส่มะกอกดำที่เราซอยไว้ลงไปครับ แล้วก็ตีเบาๆครับ โดตัวนี้จะค่อนข้างเหลวนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าโฟคาเซียสูตรนี้จะนุ่มมากทีเดียวครับ ใส่ตัวแป้งโฟคาเซียลงไป เดี๋ยวหาพลาสติกนะครับ ปิดที่ผิวหน้าไว้แล้วก็พักในที่อุ่นๆประมาณ 45 นาทีครับ นี่หลังจากที่พักนะครับ ขยายขึ้นมาใหญ่มากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานวลแป้งรอบๆนิดหนึ่งนะครับ จะได้ติดมือน้อยๆเอาละครับ น้ำมันมะกอกนะครับโรยลงไปในถาดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะอบในถาดนี้ครับ บอกแล้วว่าสูตรนี้เขานุ่มจริงๆนะฮะ เนื่องจากว่าส่วนประกอบของน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ เดี๋ยวเราก็นำไปพักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเวลาอีก 45 นาทีครับ ตัวแป้งของเราบวมขึ้นมาพองขึ้นมาพร้อมที่จะอบแล้วครับผม เตาอบ 220 องศาครับ ไม่นานครับผม เป็นเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นครับ ว้าว น่ารับประทานจริงๆ หลายๆคนสงสัยว่าโอ้ เมื่อกี้น้ำมันมะกอกเยอะแยะหายไปไหน หายไปหมดแล้วนะครับ เขาก็ ซึมๆเข้าไปนะครับ เอาแล้วล่ะ รับประทานตอนนี้ไม่ได้นะครับ ร้อนเกิน เดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นสักประมาณ 5 นาที แล้วมาดูเนื้อสัมผัสกันครับ เวลาที่เราจะรับประทานนะครับ เราก็หั่นเป็นขนาดที่เราต้องการก็พอแล้วนะครับ ดูเนื้อสัมผัสสิครับ นุ่มมากทีเดียวครับ เราจะทานกับพาสต้านะครับ ทานกับซุป ทานกับสลัดนะฮะ ก็เข้ากันดีครับ ว้าว เนื้อนุ่มจริงๆนะครับ เพราะว่ามีส่วนประกอบของน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ คุณผู้ชมรับประทานได้อย่างสบายใจเลย เพราะเมนูนี้เป็นเมนูเจนะครับ สามารถรับประทานกับสลัดกับซุปเข้ากันได้ดีนะครับ หรือจะรับประทานเล่นแบบที่พลกำลังรับประทานก็ได้เช่นกันครับ และนี่ก็คือขนมปังสไตล์อิตาเลียน ขนมปังน้ำมันมะกอกโฟคาเซียพื้นฐานครับ ไม่อยากจะพลาดรายการของเราใช่ไหมครับ ชาว YouTube ง่ายๆเลยครับ เพียงกด subscribe นะครับ รายการของเราก็จะส่งไปถึงเมลคุณเลยครับ ตรงนี้เลยครับ